bizbuddy สี่ห้าหก สวัสดีค่ะ ฟังนะคะ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกเกี่ยวกับโครงการ Easy E-Receipt ช้อปลดหย่อนภาษี สองห้าหกเจ็ด โครงการที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท เงื่อนไขมีดังนี้นะคะ ต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ที่ต้องเสียภาษี ซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ใบกำกับภาษีเต็มรูปในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-tax invoice ซื้อสินค้าหรือบริการภายในระยะเวลาโครงการ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นตอนในการขอคืนภาษี หนึ่ง เก็บใบกำกับภาษีเต็มรูปในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดไว้ สอง ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม แนบใบกำกับภาษีเต็มรูปในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่เก็บไว้ โครงการ Easy E-Receipt เป็นโอกาสที่ดีในการประหยัดเงิน เพียงแค่ช้อปปิ้งจากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาท รีบไปช็อปกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เลย บ๊ายบาย
BizBuddy สี่ห้าหก เพื่อนคู่คิดช่วยธุรกิจคุณ